โอ้นี่เจ้าภาพ โอ้ร้านค้าเขาเจ้ามาก่อนแล้ววะ
อืม
ร้านค้าเขาเจ้ามาก่อนแล้ว
มาลำมาลำบากงานที่มาลำมาทำเลย ที่จะมาลำมาลำโดยตรง แล้วก็ส่ง เขาไปเมื่อ
คันบ่สิไปหน้าเวทีได้นะ
ข้างข้างกันบ่
เออ
เขามุ่งฝุ่นนี่เป็นขางเวทีอยู่แล้ว
อืม
ครับเราเขาได้เขาข้างเขาข้างเขาข้าง
เออมื้อแลงพาพายางกันเด้อ
ฮะ
ก็เจ้าปูสาดจองแล้ว
เออ
เขาเจ้าจองหน้าเวทีแล้วบ่เนี่ย
ลองเลยถ่ายรูปบอกเพิ่นก่อน มาเด้อคือพี่ยังอยู่หลายว่าพี่นะ
ที่เหลือหลายอยู่เนาะ เออผู้ใดมาก็มาเด้อครับผมพื้นที่ยังหลายอยู่เด้อ
บอกว่า
หาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหม่องไปหน้าเวทีกัน โอ้ โอ้นี่เด้อครับ อ๋อทางนี้บ่ เฮ้ย
เออป้องงอนบ่
คืนนี้ ปล่องนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมป้อง
เขาเจ้าสิบ่กันบ่ เขาเจ้าสิบ่ปิดบ่
บ่แน่คือกัน
เออย่านเขาเจ้าปิดนะ
คือกันแล้วเพราะมันเป็นขางลำโพงอยู่แล้วบ่ผิดดอก เขาเจ้าคือเขาเจ้าสิปิดชื่อชื่อมึงขึ้นไว้นั้นอาจสิปิดไปพุ่นก็ได้
เออ
แต่ก็บ่แน่อาจสิปิดยาวพี่ก็ได้
มันเป็นทางขึ้นเขาเจ้าเด้ปิดพี่แล้ว ทางขึ้นเป็นเออปิดพี่แล้ว
ปิดปิดพี่เลย
อืม ไปเฮาไปยกของซอยเขาเจ้าไป
โย่
เอายกตั้งเวทีซอยเขาเจ้าตัว เฮาไปตั้งเวทีซอยเขาเจ้าวะ
ปิดยาวแค่เป็นปิดยาว ปิดยาวพี่
อืม ถ้าสิปิดยาวปิดยาวพี่นะ ท้ายรถนี่ละมั้ง ปิดติดแค่ท้ายรถนี่ละ
ปิดบ่ปิดตาไปเลยนะ ปิดปิดปิดมาพี่เลย
เออ
คือคือให้คนให้คนเขาเขาเขาซื้อนั่นออกไปเขามันเป็นเป็นภาคพุ่นเลย
อืม
ออกไปเขาเป็นภาคพุ่นคือคือสิปิดหม้องนี้ยาวมาฮอดพี่เลย
อืม คิดว่าอยู่ เขาจะปิดนี่เนาะ อันนี้ตะแกรงเลยเนาะ หาหม่องทางเข้าสิเข้าหน้าเวทีมื้อแลงซั่นเด้
เขาก็ต้องเลาะเลาะขางไม่ก็ได้เลาะขางไม่เขาก็เข้าขางทางพุ่นปีนกำแพงมาเขาพุ่นก็ได้
อ๋อ เออ ปีนกำแพงอะไรเด้ อ๋อ มาเบิ่งสถานที่เดี๋ยวบัดนี้เราก็สิไปหาเบิ่งหม้องจอดรถเด้อบัดทีนี้ โอ้เขาเจ้ามาจองสถานที่แล้ว ปูสาดท่าแล้ว พื้นที่ยังมีอีกครับผม พื้นที่ยังมีอีกนะรีบมา ก่อนจะเบิด โอ้เขาเจ้ารับสมัครคนงานบ่ฮึ
ก็จะบ่เอาเจ้าแท้
คือวางสั่น
เขาเจ้าบ่เอาเจ้าแท้ๆขึ้นก็ขึ้นนั่นก็บ่ได้
คือวางสั่นนะ ขาสั่นเหรอ
ขึ้นเทิงก็บ่ได้
เออ
แบกกันย่างแบกเชียงเขาเจ้าอีก
เออ บ่มีดีเลยตัวนี้ก็
นี่ล่ะ โอ้ย
หายบ่มีดีเลยเนาะ
อืมแต่มันจากได้ดีเราไปซื้อเงี้ยงัวมาจะสิได้ดีมานำ
โอ้ โอ้ไปซื้อต้องถ้าอยากถ้าอยากมีดีต้องไปซื้อเนื้องัวเนาะ
ต้มโลต้มแรงเอา
ฮะ โอ้ใหญ่เนาะ อลังการงานสร้าง เมื่อคืนนี่แสดงอยู่อุดรโอ้โครงเหล็กมาแบบนี้เลยเหรอ
งาม
แม่โอ้บ่เห็นน้ำดอกโครงใหญ่โพด
เอามาก็จะมีแนวยกสลิงจับขึ้นอยู่พอเอ้ยก็บ่ได้
อืมพุ่นเด้สลิงเขาเจ้าพุ่นเด้
มันมีลอกมีหยังอีกตัวนึง
ลอกขึ้นเออ โค้งบักใหญ่พุ่นน่ะว่า
สิมาเฮ็ดต่อจั่งซี้มันก็บ่แล้วดอกอันนี้ก็แก้ขึ้นแบกจับยกจับมาติด ตัว
โอ้
สามันเลย
โอ้บ้านผมน้ำไหลอยู่เด้อบอกเขาเจ้าไปอาบบ้านผมก็ได้ บ้านผมอันน้ำ น้ำบาดาล
มีโรงน้ำอยู่ดอก มีโรงน้ำอยู่ดอก ซัก
ไป ขี่สร้าง
บ่มาดอกคันมานี่เพื่อนเพื่อนกินเหล้าบ่ทันได้บอกเพิ่นอยู่มันถามว่ามาบ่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 รู้ซั่นดอก
ฮะ โอ้เขาเจ้าปู เขาเจ้าปูสาดท่าโอ้มีจองมีมีกระดาษจองพร้อมแล้วนี่ของ
เขียนชื่อพร้อมตัวสาไปก็ได้
โอ้เขียนชื่อไว้พร้อม
ตอนที่ยี่สิบห้าเด้อ
ฮะ เขียนชื่อไว้พร้อมจองที่โอ้สุดยอดดีๆวะพุ่นน่ะ ก้อนหินทับไว้
ตีวงตีวงอย่างดี
ก้อนหินเพิ่นทับไว้พุ่นน่ะโอ้ ยังเหลือหลายอยู่เด้อข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าเวทีนะเครื่องน่าจะไอ้ศาสตร์น่าจะเต็มแล้ว เหลือข้างหลังนะครับพี่น้องเด้อ เหลือข้างหลังเด้อ
ถ้า
มาถ่าบัด
ถ้าถ้าคนบ่หลายขึ้นนึง มันง่ายๆลึก แต่ว่า เจ้าเอาเก้าอี้มานั่งอยู่แม่งพอดี นี่ล่ะข้อยให้เดินแล้ว
โอ้นี่บ่กระเพาะปลาก๋วยจั๊บนี่บ่
นั่นล่ะเขาเจ้า เออนี่ล่ะเขาแรงนี่ล่ะ
ต้มเส้น
สู้กันเรื่องกันให้
ฮะ
ไปถามทาง
อันไหน
โอ้ตาบ่ถึงของเลย
โอ้พูดน่ะ โอ้ไอ้กับเบิ้งแถวแถวนี้ไอ้เบิ้งเท่านั้นในกล้องแหมหำ เขาจอดนี่ไว้ไรนี่เขายางเมื่อได้บ่
ยืมรถดูสิ
เขาจอดรถไว้นี่ แต่เขายางเมื่อนะ
บ่ปานนั้นพอ
เอาลูกพี่ตัวไปใส่ละ
อันนี้อันนี้ดูไปจอดหน้าร้านเลยไป
โอ้ ไปไป ติดรถตลอดแหละมือแรงมือแรง มาหาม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 าจองสถานที่มาหาหมองไปหน้าเวที
โอ้หาม แต่แหน่เราบ่นั่งสับ
เออ เก้าอี้จักสินั่งบ่บูล่ะ
พ่อพ่อเขายืนไรนั่นเบิด
โอ้ยมันต้องเอาให้สุดตัว นะครับผมอยู่โรงเรียนบ้านโคกสว่างนะครับ โรงเรียนบ้านโคกสว่างนะครับผมตำบลหนองแสงนะครับอำเภอหนองแสงนะครับผมคืนนี้ หมอลำ
หมอลำมู
เอ่อ หมอลำหมอลำมู
นี่มู
<laughs> คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อแรงเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อ
หมอลำมูสองนี่
อุ้งอิงอุ้งอิง
หมอลำมูสอง
อุ้งอิงอุ้งอิง
นี่นี่เขาว่านี่คิดว่าเคยลบภาพจอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมันถาบอกมัน บอก ฮะ ไอ้ ฮัม
เอาเอาบอก
เบิ่งที่ไว้ให้ไอ้เด้อสวัสดีครับ
เอารถไปจอดประชาได้ไหมทันเนี่ยรถจอดไหม
เอาเอารถไปจอดไว้หันไหนไอ้นะ
ฮะ
เดี๋ยวไอ้มาไอ้จะมาจอด
นี่ๆขวางประตูไว้พ่อให้เขาได้ด่าเลยเล่น
เออ ฮะ
เอามาขวางประตูไว้พ่อเขาได้ด่าเลยเล่น
ได้ยัง
ข้างเขาอ่ะเขา
ถ้าเขาอ่ะเขาเนาะ
กระซ้ำแล้วกับจองบอกว่านี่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 ข้างนี่ข้างป้ายนี่ไง
รู้สึกไป
มึงจองไว้ให้เด้อ
อุดหนุนซาลาบี้ด้วย
เออเดี๋ยวอาจจะมาอุดหนุนมึงมีจักแก้วดูนี่นะ เห็นปะ อย่าลืมเบิ่งที่เบิ่งที่จอดรถให้อ้ายเด้อ
แล้วจะได้อาทิตย์คัน
ถ้าถ้าบ่มีหม่องจอดคันเดียวนี่ละถ้าบ่มีหม่องจอดเดี๋ยวจอดได้ลาน
เขาไปจอดได้บ้าน
ได้เลยได้เลย
เขาไปจอดได้บ้านทางไหนคนแรก
เหรอ
เนี่ยเหรอ
ในความว่าในเน็ต
เขาจอดได้บ้านทางนี้ได้
เขาเขาจอดได้ยนปะ
ไหนเดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้ให้อ้ายคันเด้อ
นั่นนี่ไม่ใช่
เออมาหรอ
ให้บ้านนี่แหละ
เออมาโหลดมาโหลดโอเค ตามนั้น
น้องไอ้ลูก
เออ
อ๋อเขา
ถ่ายรูปร้านนั้นนะเนี่ย
เออถ่ายเออเดี๋ยวสิมาถ่ายมาแรงอ่ะ
ไอ้หมดเยอะมากหนา
นักก็จะจำนะคุณจะคุยกับคุณจะกระจก
เคยว่าปล่อยคุณไหน
นี่เลยเดินมานี่เลย
เรื่องดีว่าบ่
ปลาอ้อยเขาเจ้า
ที่ข้างท่านนี่เขาไปคิดปาก
เขาเดี๋ยวออกอยู่
คือเขาสิปิดเบิดเลยนะไปเบิ้งทางเขาแล้วคนโรงเรียนบ้านโคกสว่าง
พนังกำแพงเนี่ย
เออนางทั้งกำแพงนี่เนาะ
พนังกำแพงตัดก้าวอ่ะผ้าเห็ด
เออเออโอเคโอเคโอเค
ช่างเราเฮ็ดว่าบ่ได้
เออโอเคโอเคโอเค
ผ้าเห็ดออกมา
เวทีฮะ
โอ้นี่ของแท้
นี่อ๋อเนี่ย
เออของแท้ดิ
นั่นก็เปิดประตูนี้เข้าไปเนี่ยเอาไปจอดที่ไหน
เนาะเขาไปเลย
ว่าเราจะเข้าไปจอดรถ
รถที่จะได้ด่าเขาไปเที่ยวมารับเขาไปเขาเขาไปซื้อมาอย่างนี้
รถจะเข้าไปน้ำรถน้ำไปส่ง
น้ำบ่ไหลเอาปิดกระจกให้มันอ่ะ
ต้องเพลเปิด
คอยนี่แล้วเปิด
จอดอยู่คู่นี่ยึดอย่าง
<laughs> มันสิย่างไก่โพด มือย่างดี บ้านโคกสว่างเด้ คืนนี้พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คอยขึ้นมามันสิเขาเฮาสิเขาไปบ่ได้ยังไงประเด็นมันคือ
ผ้าเห็ดจะได้เลยดอกผ้ายางเขามาเอา
จอดอยู่นั่น
ร้านไหนร้านพญาเอิกกูล่ะ
หวานให้เดียว
เอ้าแม่นบ่
ให้เดียว
นี่บ่
หวาน
อ๋อ